ว่าอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ดิฉันขออนุญาตกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณได้
โม เล ยานังนันทิวัตโนเอ วะตวังวิจโย โห อิจยาสุจย กะเล อปลา ยิตาปาลังเก เสมตเวโป กะโม จะสุเย ตังพระมจาเลสุปตากิน เน
สุภคุณครับซึ่งเป็นผู้ที่จะนำชมอาคารแห่งนี้นะครับ หลังจากนี้ครับขอให้ท่านสาธุชนนะครับไปยังศาลาธรรมปริยญเพื่อที่จะมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ที่มีอุปการะคุณในการบูรณะอาคารอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
เต ปทาคินาปทาคินานิกัตวานะ ปันตาเต ปทาคิเน ขออนุญาตตั้งไว้แล้วก็ขอเชิญคนภาษาภาพ ได้ถ่ายภาพ ตั้ง
วันนี้เอาไปขับ นั่นแหละ
ตั้งบนก่อนแล้วหมดพอยืน ยืน เชิญเจ้าภาพยืนด้วยครูบาอาจารย์ครับผม
ภาพยืน
ถวายก่อน
เดี๋ยวนะ
หันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางด้านจักร
นะคะ เป็นรูปที่เราไปถ่ายเอง
กราบเรียนเชิญเลยครับ
ปลื้มปิติเพราะว่า ไอ้เทียนก็หวาน
ท่านสา
ติดทุกห้องเลย
ค่ะ
ครับคณะเจ้าภาพทุกท่านครับ
อาจารย์เชิญ
ไหวไหมนั่งไหวไหมสองมือสองมือ
คืออะไร
เข้ามาใกล้ๆเลยครับ
พวกเราพนมมือ น้อมใจตามนะครับ
ยกเขน
<laughs> ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พิธีนี้ก็ ระหว่างที่เขา ลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สตาร์ซันชายผงาดรับ AEC เต็มสูบ ส่งคาร่าพลัสและสินค้าอีกหลายแบรนด์ตีกินตลาดอาเซียนทุกพื้นที่ 4 พันธมิตรผนึกกำลัง เจาะกำแพงขายตรงจีน กระแสปรับ CEO ประกันร้อนฉ่า AIA ผ่าตัดยกเครื่องครั้งใหญ่ เปิดซิงสมาคมขายตรงใหม่ TDNA ประกาศนโยบายเร่งด่วนมุ่งชำแหละแก้กฎหมาย ธุรกิจแฟรนไชส์ไทยยังเฟื่อง ห่วงบุคลากรขาดกระทบขยายสาขา มิลกี้เวย์เน็ตเวิร์กอหังกา ใช้ใบละพันฟาดหัวสื่อขายตรง ตลาดรถนำเข้าพังพินาศ DSI สั่งกวาดล้างทั่วประเทศ วัวแดงสบช่องรุกตลาดนมเปรี้ยว ดันโยเกิร์ต UST ถีบตัวทิ้งคู่แข่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สตาร์ซันชายผงาดรับ AEC เต็มสูบ ส่งคาร่าพลัสและสินค้าอีกหลายแบรนด์ ตีกินตลาดอาเซียนทุกพื้นที่ 4 พันธมิตรผนึกกำลัง เจาะกำแพงขายตรงจีน กระแสปรับ CEO ประกันร้อนฉ่า AIA ผ่าตัดยกเครื่องครั้งใหญ่ เปิดซิงสมาคมขายตรงใหม่ TDNA ประกาศนโยบายเร่งด่วนมุ่งชำแหละแก้กฎหมาย ธุรกิจแฟรนไชส์ไทยยังเฟื่อง ห่วงบุคลากรขาดกระทบขยายสาขา มิลกี้เวย์เน็ตเวิร์กอหังกา ใช้ใบละพันฟาดหัวสื่อขายตรง ตลาดรถนำเข้าพังพินาศ DSI สั่งกวาดล้างทั่วประเทศ วัวแดงสบช่องรุกตลาดนมเปรี้ยว ดันโยเกิร์ต UST ถีบตัวทิ้งคู่แข่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
B1 จัดใหญ่ คืนกำไรให้ผู้หญิงอยากสวย ที่ต้องการให้ภายในฟิต firm เติมเต็มผิวพรรณสดใส ดูดีมีออร่าทำไมดาราและพริตตี้ยุคใหม่เลือกใช้ B1 และนี่คือคำยืนยันจากผู้ใช้ครับ
ผู้หญิงยุคใหม่ใช้ B1 เพิ่มความขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่า ดูอย่างนิดหน่อยสิคะ
พี่เกดมีผิวพรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ B1 เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ใครอยากจะมีผิวขาวสดใสแล้วก็มีออร่าแบบจ๋านะคะ ก็B1เลยค่ะจ๋าใช้ตัวนี้
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนซื้อ B1 1 กล่อง ปกติราคา 1,450 บาท ลดทันที เหลือ 900 บาท ซื้อ B1 3 กล่อง ปกติราคา 4,350 บาท ลดทันที เหลือ 2,500 บาท ซื้อ B1 5 กล่อง ปกติราคา 7,250 บาท ลดทันที เหลือ 3,600 บาท สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ท่านผู้ชมครับมาพบในช่วงสุดท้ายของรายการตามหาความจริง วันนี้รายการตามหาความจริงจะไปนำเสนอโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการมีส่วนร่วมภาคประชาชนช่วยงานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยประธานคณะทำงานท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานที่ปรึกษาปป.5 ซึ่งท่านเป็นประธานและมีคณะทำงานในหน่วยฝ่ายต่างๆในภาคประชาชนโดยโครงการนี้โดยการนำประชาชนมามีส่วนร่วมช่วยงานตำรวจในการที่สนับสนุนในกิจกรรมต่างๆนะครับโดยการที่นำประชาชนเข้ามารู้ว่าตำรวจทำอะไรตำรวจจะช่วยเหลือประชาชนอย่างไรประชาชนมีปัญหาอย่างไรคือคณะทำงานนี้ก็จะเป็นคนตัวสื่อก็คือเปรียบเสมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตำรวจกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจ 230,000 นายเนี่ยไม่สามารถทำงานได้โดยปราศจากความร่วมมือจากประชาชนแต่ในยุคตำรวจที่ภายใต้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานที่ปรึกษาปป.5 ท่านมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมาในการแก้ปัญหาในการลดปัญหาอาชญากรรมต่างๆเป็นหูเป็นตาให้กับตำรวจแจ้งเบาะแสสังเกตว่ายาเสพติดอาชญากรรมข่าวต่างๆที่จับผู้ร้ายได้เพราะมาจากประชาชนให้ข้อมูลกับตำรวจดังนั้นโครงการดีๆเหล่านี้จึงเกิดขึ้นเราไปชมภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา ดังรายละเอียดที่ท่านจะชมในต่อไปนี้วันนี้รายการตามหาความจริงลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
เคารพทุกท่านนะครับส่วนมากก็จะ ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันส่วนมากจะคุ้นเคยกันบนโต๊ะอาหาร แล้วก็เป็นครั้งเป็นคราวที่ได้เจอกันแล้ววันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาเจอกัน ก็เป็นลักษณะกึ่งรูปแบบแล้วก็ทั้งทางการและไม่ทางการนะครับวันนี้แต่ที่จะรู้วันนี้ถ้าใครไม่มาก็ไม่ได้บัตรนะครับ